แล้ววันนี้เราจะมาแกะกล่องอะไรครับน้องโบ
ฟุวะ Wind Breaker
น้องโบดูเรื่องนี้ใช่ไหม
อืมดูดูชอบชอบดูถ้าในแก๊งเนี้ยทั้งหมดเนี้ยจะมีชอบซากุระกับสุโอ
ตอนนี้เมนใคร อ๋อ พระเอก
พระเอกชื่อซากุระ
นางเอกชื่อซาสึเกะ ไม่ใช่ เขาชิปกันปะ
นิดนึง นิดนึง
ชอบเลยปะ
หนูรู้แล้วว่าหนูได้อะไรอันนี้มันไม่ต้องให้ลุ้นเลยเพราะว่าสีผมเขาเอกลักษณ์มาก
อ๋อ มันดูจากสีผมได้เลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ๆใช่ ซากุระแน่เลยพี่โบพี่บอลอันนี้ดูทึมๆ
ผมได้อันเนี้ย เอ้า
ไม่ <laughs> มึงมึงดูถูกหรือเปล่า
พี่ปอน
มึงดูผิดหรือเปล่า
ของหนูเข้มขนาดนี้พี่ปอนเอาอะไรมาหรือว่ากูดูผิด
แล้ววันนี้เราจะมาแกะกล่องอะไรครับลูกโบ
ฟุวะ Wind Breaker
ฟูวะ
ฟุวะรู้จักไหมสิ่งนี้เรียกว่าฟุวะ
มันคือตุ๊กตากลมๆก้อนกลมๆนี่เอง
ใช่ก็คือมันจะเป็นลักษณะเป็นตุ๊กตาเป็นก้อนกลมๆนุ่มๆฟูๆอย่างนี้
อ่า
อ่าคำว่าฟุวะเนี่ยมันแปลว่านุ่มฟูผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่รู้จักลายการ์ตูนนี้แบบตุ๊กตาเนี้ยเท่าไหร่คือส่วนมากอาจจะเห็นเป็น figure เป็นดอย
กล่องสุ่มอาร์ทอย
กล่องสุ่ม art toy ทั่วไปหรือแบบว่าเป็นพวงกุญแจทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นอีกลายหนึ่งอีกลายหนึ่งของของเล่นจากญี่ปุ่นอย่างฟุวะเนี่ยมันจะมีหลายๆจากหลายๆเรื่อง
อืม อืม อ่า
แต่ทั้งหมดอะเรียกว่าฟุวะ
อ่า
อ่าใช่อย่างอันเนี้ยเอามาจากบูล็อก
อ่า
เออแล้วก็ถ้าเห็นจากด้านหลังเนี่ยจะมีจูจูซึไคเซ็น Attack on Titan
Attack on Titan แล้ววันนี้เราจะมาแกะฟุวะจากเรื่องอะไรนะ
Wind Breaker ทุกคนรู้จัก
Wind Breaker
Wind Breaker ไหมพี่ปอนรู้จักไหม
ไม่
หุยทำไมไม่รู้จักมันอยู่ใน Netflix ดูฟรีเออ
เสียตังค์เข้าไปดูแล้ว
เออเออ
ปกติคุณปอนดูการ์ตูนแนวไหนฮะ
อย่างวันพีซนี่เขาเรียกว่าโชเน็นปะเออส่วนใหญ่ชอบดูการ์ตูนแนวนี้
การ์ตูนสไตล์แบบผู้ชายจัดๆไหม
ประมาณนั้นมั้ง
สู้ๆเพื่อเพื่อ
แบบสู
เออ
เพื่อน
้ๆแบบ
เพื่อเพื่อนเพื่อเพื่อนเพื่อมิตรภาพเออ
พลังมิตรภาพอันนี้ก็พลังมิตรภาพเหมือนกัน
แล้วทำไมแกะออกมามันมีอยู่สองชิ้น กล่องหนึ่งกล่อง
อืม
แล้วมีอันนี้ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือตัวพิเศษฟูวะเนี่ยความจริงคือมันเป็นกล่องสุ่มแต่ว่าเราอ่ะสามารถเลือกตัวพิเศษซื้อได้คือด้วยการเพิ่มเงินเข้าไปคล้ายๆกับ
เสร็จ คือ
secret แต่ว่ามันจะเลือกได้แบบว่า
อ่า อ๋อ
มันจะไม่ถึงกับขั้น secret ขนาดนั้นมันแค่แบบว่าดีไซน์อาจจะชุดต่างกันหรืออะไรอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืมแต่แค่เวลาแต่แค่เวลาถ้าเราจะอยากได้สิ่งสิ่งนี้
detail เล็กน้อยที่ต่างกัน อืม อืมเราแค่เพิ่มเงินเข้าไปซื้อบล็อกหนึ่งแล้วก็เลือกเพิ่มได้แค่อันเดียวสมมติว่าในคอลเลกชันหนึ่งเนี่ยมีสองสามแบบก็คือต้องซื้อสองสามกล่อง
เราต้องซื้อ อ่า โห
แล้วก็ บวกอันนี้เข้าไปอันหนึ่ง
เชี่ย
ใช่
อ๋อ มันคือความยากตรงนี้ที่แบบว่า อ่า ถ้าสมมุติว่า
เราอยากได้ตัวพิเศษ
เออ แต่ว่ามันกับกล่องนี้เท่านั้นแต่ว่าฉันมีครบหมดแล้วอ่ะ
อืม
แต่ฉันอยากได้แค่ตัวเนี้ย มันก็แบบ ก็ต้องซื้ออันนี้ หรือไม่ก็ต้องไปซื้อหรือไม่ก็ต้องไปซื้อแบบตาม
ใช่ก็ต้องไปซื้อเพิ่ม
อ่า ข้างนอกอะไรพวกนี้
ใช่ก็คือราคาก็จะ up ขึ้นไปตัวพิเศษถ้าพี่ปอสังเกตจากหน้ากล่องเลย
อืม
มันจะชุดเหมือนกัน เนี่ยอ่าถ้าสังเกตดูชุดมันจะเหมือนกันแต่ว่าที่ต่างกันเนี่ยมันจะเป็นหน้า
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
อันเนี้ยจะเป็นยิ้มแบบยิ้มไม่เห็นฟันเอออันนี้จะเห็นเห็นปาก
ยิ้ม อันนี้ยิ้มเห็นฟัน
เออนิดนึง ต่างกันนิดเดียว
<laughs> อ่า
อย่างคอลเลกชันอื่นเนี่ย อันเนี้ยจูจูสึไคเซ็น อันนี้เป็นเกรดโฮ จะมีตัวหนึ่งเป็นตัวพิเศษกับตัวหนึ่งเป็นตัวปกติ ก็คือที่ใส่สูทเนี่ยจะเป็นตัวพิเศษ
อ่า
อ่า ส่วนอันเนี้ยจะเป็นตัวปกติ เห็นป่าวว่า
อืม
ชุดอะมันจะต่างกันชัดเจน
อ๋ออ่าอ่า
ก็คือแล้วแต่คอลเลกชันว่า
อ๋อ
ว่าเขาจะให้ทำแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ่าอ่าอ่าโอ้
อืม อย่างเงี้ยจะเห็นชัด
อ่าแต่อันนี้ก็จะเปลี่ยนแค่หน้า
ใช่
อืมแล้วอย่างไอตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบไหน
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
อ่าโอเค
เออ เพราะว่าเราเลือกเป็นซูโอมา
อ๋อ
เออ
ในกล่องนี้นะฮะก็จะมีทั้งหมดหกตัว
ใช
ก็ตามหน้ากล่องเลยเราจะได้ทุกตัวในนี้แหละ
่ ใช่
จะไม่มีตัว secret ในนี้เพราะ secret เราต้องซื้อแยกอยู่แล้ว
ใช่
กล่องไม่ได้ใหญ่มากนะดูรอบกล่องกันดีกว่าหน้ากล่องเขาก็จะมีตัวละครบอกนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง
ใช่
อืมก็จะได้ตามนี้เลยปกติฟุวะอันนี้คือเรียกว่าฟุวะเนาะฟุวะ
อืมใช่
ปกติฟุวะมันจะมีแค่หกกล่องปะ
ไม่ มันจะแล้วแต่เรื่อง แล้วแต่แล้วแต่คอลเลกชันว่าจะเอามากี่กล่อง อาจจะเป็นแปดจุ่มเก้าจุ่มอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็แล้วแต่เรื่องไปว่าแบบว่าเขาจะทำออกมากี่ตัว
อ๋อ นี่นะฮะแกะออกมาแล้วมีทั้งหมดหกกล่องตามนี้เลยนี่นะฮะน้องโบดูเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ อืม ดูดูชอบเพราะว่าชอบดูอนิเมะมากกว่า
ตอนนี้เมนใคร
เอ่อ ความจริงชอบทุกตัวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบเนี่ย
อ๋อ
ถ้าในแก๊งเนี้ยทั้งหมดเนี้ยจะมีชอบซากุระกับสุโอ
อ๋อสองตัวนี้
ใช่สองตัวนี้
เขาชิปกันปะ
นิดนึง นิดนึงเฮ้ยแต่พี่อุเมมิยาก็มีคน
<laughs>
ship เนี่ย คนเนี้ยกับซากุระ
กะ ก็ชิปกันเหมือนกัน
ใช่ แต่หนูว่าเฉยๆ ไม่ได้ ship ไปทางแบบว่าอย่างนั้นเยอะ เฉยๆอะแค่ชอบเวลาเขาน่ารัก
อยู่ด้วยกัน
แล้วอย่างพี่ปอนล่ะ ถ้าเกิดว่าเลือกจากหกตัวเนี้ย เออ อย่างหนูชอบสองตัวใช่ไหมพี่ปอนชอบตัวไหนบ้าง
เราชอบรู้สึกไอเนี่ยชื่ออะไร
คิริว
คิริวเออ
ใช่
รู้สึกว่ามันดูสะดุดตาสุดแล้วไง
เออเพราะว่าเป็นผมชมพูแล้วก็แบบดูเท่ๆใช่ไหม
แล้ว และหน้าหน้ามันดูหน้ามันดูซึนซึนอ่ะ
ซึ่งซึ่งในเรื่องเขาก็ซึนเว้ยเขาอึนๆนิ่งๆ
เขาดูแบบง่วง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 
เออรู้สึกว่า
เออ
ดูแบบช้า
รู้สึกว่าไอตัวละครแบบเนี้ยแม่งเก่ง
ๆเก่ง
เก่งเอาจริงๆทุกคนในเนี้ยเก่งหมดเลย
แต่ไอเหี้ยแบบเนี้ยมันจะเก่งเป็นพิเศษเว้ยในความคิดนะ
อ่ามันจะแบบช้าๆแต่ว่าแบบเก่งมาก
เออ
เออจู่ๆมันจะเก่งกูก็เก่งแหละเหมือน
เออ
เออ
เนี่ย
<laughs>
อย่า
เออแบบ
อย่าว่า
แบบกูจะเก่งกูเก่งเลยเออมาเรามาแกะกันเลย
เออ
อืม
ดีกว่าครับมีทั้งหมดหกกล่องเดี๋ยวเราแกะพร้อมกันคนละกล่อง อ่ะคิดว่ากล่องที่ตัวเองหยิบขึ้นมาเนี่ยจะได้ตัวไหน
<laughs> ก็ต้องหวังให้เป็นซากุระป่ะ
คือ มัน มันไม่มันไม่น่าเหมือนอาร์ตทอยเพราะน้ำหนักน่าจะเท่ากันหมด
ใช่
อืมก็อยู่ที่ว่ามือมือดีก็คือหยิบได้ตัวที่อยากได้เลย
อืม ใช่
มาแกะเลยดีกว่าเดี๋ยวนะขอดูก่อนว่ามันต้องแกะแบบไหนมันแกะแบบอาร์ตทอยปะ
ไม่ มันจะมีปุ่มข้างหลังให้แกะ เนี่ยจะมีรอยปะด้านหลัง ถ้าเกิดว่าสังเกต
อ๋อนี่นี่นี่จะมีรอยปะอ่าโอเค
นิดนึง ให้แบบเอามือจ๊อกเข้าไปเออ
อ่า อ๋อมันเป็นรอยปะรอบเลยปะ
หนูรู้แล้วว่าหนูได้อะไร
รู้เลยเหรออ๋อพอเห็นแล้ว
รู้เลย เห็นแล้ว
อุ๊ย
อันนี้มันไม่ต้องให้รู้เลยเพราะว่าสีผมเขาเอกลักษณ์มาก
สีผมผมก็เป็นเอกลักษณ์มากเพราะในนี้มีแค่สีเดียวเลย
ๆ
อ๋อมันดูจากสีผมได้เลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ใช
ทุกตัว่มีสีผมเฉพาะของตัวเอง
ผมได้ ผมได้ตัวนี้เอ้ยตัวนี้มันเท่ว่ะเอ้ย
ตาดาน
ไอ้เออไม่ซึนจริงว่ะอันนี้ชื่ออะไรนะ
เออคิริว
คิริวอันนี้ชื่อซุกิชิตะเฮ้ย
เออ โอเค
แต่ไอตัวนี้เป็นตัวน่ารำคาญที่สุดในเรื่องนะ
อ๋อเหรอ
มันชอบโวยวายตีกับพระเอก
สำหรับโบไม่เว้ย
อุเมะคือ
อืม
อูเมะคือไอผมขาว
พี่โอเมะคือตัวขาว
ผมขาวคือ
คือเป็นแบบว่า
ลูกพี่ใหญ่สุดลูกพี่ใหญ่สุด
อ๋อ
คือเหมือนกับว่า
นี่ฮะ
เคียวทาโร่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเทิดทูน
เออ
อ๋อ
เทิดทูนพี่อุเมมิยะอุเมมิยะเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าประธานนักเรียน
อ๋อ
อ่านึกออกปะ
คล้ายๆหัวหน้าแก๊งถ้าเรียกถ้าเรียกกันก็คือหัวหน้าแก๊ง
ใช่เสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยจุดประสงค์แรกของการมาเนี่ยของซากุระคือต้องการจะเป็นที่หนึ่ง
เออ
ก็คือจะต้องโค่นพี่อุเมมิยะถูกไหมแล้วมันประกาศตัวตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าเรียนเลยว่าผมเนี่ยแหละ
อืม อ๋อ จะเป็นอันดับหนึ่ง
จะเป็นอันดับหนึ่งของเรียนนี้
อ๋อ
นึกออกไหมแล้วทีนี้เคียวทาโร่เนี่ยก็เลยแบบว่า เฮ้ย ไม่ได้จะมาแทนที่พี่อุเมมิยะไม่ได้
อ่า
ในฐานะที่ผมเทิดทูนเขาที่สุดอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าไอ้เคียวทาโร่เนี่ยชอบชวนซากุระตี
อ๋อ อ่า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 
อ่ามันมีความไม่ถูกกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เชียอ๋ออ๋ออ๋อพอเข้าใจพอเข้าใจเรื่องแล้วพอเข้าใจเรื่องแล้ว
แต่พอแต่แต่เก่งทั้งคู่นะตีกันแบบสูสี
อ่าอ่า ไปฮะไปกล่องต่อไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยววางไว้ข้างหน้าโอเคน้องโบกล่องไหน
เอากล่องนี้หยิบมาแล้ว
โอ๊คช่วยเลือกให้พี่หน่อยดิ
เอานั่นเลยเอาอันแรกที่พี่ได้
นี่ฮะโอเคพระเอก
เฮ้ย
พระเอกชื่อซากุระ
นางเอกชื่อซาสึเกะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> คนละเรื่องเออ อุ้ยอันนี้ก็ยังหวังให้เป็นซากุระเหมือนกันหรือเป็นพี่ซูโอก็ยังโอเคแต่เป็นพี่อุเมมิยะก็ได้โอเคมา
อ่า อ่า โอเค เปิดปุ๊บรู้ปั๊บเลยอ่ะ
หัวมันเด่นเนาะ
เออหัวมันเด่นออกมาเลยอ่ะสามสองหนึ่งฮึบได้ประธานได้ประธาน
แปลกๆนะ
อ่า
ได้ประธานอ่าผมได้ประธานครับในเรื่องในเรื่องก็คือมีรอยบากใช่ปะ
ส่วน มีมีมี
เฮียนักนักรบไอสัตว์โอเค
อันนี้เป็นนิเรอิ
มิเรอิอ๋อ
นินินิเรอิ
มินิเรอิอ่า
เออถึงแม้เขาจะต่อสู้ไม่เก่งแต่แบบว่าเรื่องเรื่องข้อมูลเรื่องเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยเขารู้หมดเลย
อ๋อเป็นสาย analytics
เป็นสาย
สาย search engine
อ่า
เออ
อ๋อเอ้ยผมขอแกะดูอันนี้ดู
ใช่
detail หน่อยแล้วกันนะ
อ่ะอันนี้ลองแกะดู
ชึบ
ชึบอืม
อ๋อในในถุงเขาจะมีนี่
เหมือนบอกเฉยๆว่ามีใครบ้าง
เออว่ามีใครบ้าง แค่นี้เอง
line up อืมน่ารักมาก
ต้องบอกนะว่าอันนี้คือ made in China นะ แต่ว่ามันก็ทำดีอยู่นะแบบว่าไม่ได้มีรอยได้ลุ่ยหรืออะไรแบบขนาดนั้นอ่ะ
อืม อืมแต่ว่าตัวมันแค่แบบอาจจะไม่กลมกลมบล็อกอาจจะเบี้ยวนิดนึงอาจจะต้องไปจัดจัดตบตบมันนิดนึงอะไรเงี้ย
เออ เออไม่ได้แบบว่าใช่ มันอาจอาจจะแบบตั้งก็แบบว่า
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อะไรเงี้ยนอนไม่ได้ได้ได้แค่อย่างเงี้ย
อืม
ต้องทิ้งต้องทิ้งไว้
เออ
อารมณ์เหมือน
นี่
ใช่
ตุ๊กตาล้มลุกแต่
รุนแรงจังอะ
ใช่ไม่แต่ไม่แต่ว่าจุดประสงค์เขาไม่ได้เอาไว้ตั้งไงเขาไว้ห้อย
ว่าไม่ลุกขึ้นมา อ่า
ใช่เขาไว้ห้อยกระเป๋าบ้างอะไรเงี้ยพกไปถ่ายลงถ่ายรูปก็ยังได้อยู่
เออ ใช่ใช่ใช่ก็แบบเออ
อืม
เฮ้ยแต่ว่า detail มันดีว่ะแบบว่าเออโอเคอยู่นะ
งานละเอียดนิดนึง
โดยเฉพาะตรงตาเนี่ยแบบว่ามันก็จะแบบว่าเป็นรอยปักแบบว่า
หลุมลงไป
เออเป็นปักแบบใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเสื้ออย่างเสื้อเหมือนสกรีน
ใช่ อืม
อืมแต่พอเหมือนตรงเป็นลูกตาอะไรเงี้ยก็คือเป็นปักไปเลยอย่างตรงคิ้วอย่างเงี้ยที่มันเป็นรอยบากอะบางที่ก็อาจจะแค่แบบว่าเหมือนสกรีนทับไปเลยหรืออะไรไปเลยอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบทำเป็นรอยบากมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเก็บ
อืม อืมอืม
detail ขึ้นมาแหละ
อืม
อ่าโอเคมาสองกล่องสุดท้ายน้องโบมา
เหลือสองก้อนสุดท้าย เหลือและว่าเราจะได้ซากุระหรือซูโอ
อ๋อ
นึกออกว่า
อันนี้คือเขาก็เป็นเหมือนหนึ่งในคู่ ship ถูกป่ะ
ใช่
ของเรื่องพอเขาอยู่คู่กันแล้วจะแบบว่ามีความกันนุ่มกันนิ่งนิดนึง
ไม่ คือแค่แบบว่า
อ่ะถ้าถามว่าระหว่างคู่นี้
อืม
กับโกเกะเกะโกะเนี่ย
โกเกะมันตะโกนกว่าเยอะ
เหรอ
เออ อันนี้คือแค่คน
อันนั้นเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แบบเรียนไงแ
อัน
อ่า
ต่อันเนี้ยมันเหมือนเพิ่งมาเจอกัน
นี้แค่ ใช
อ๋อ
่
โกเกะเกะโกะนะฮะใครโกเกะใครเกะโกะคอมเมนต์บอกนะฮะ
เออ
อืม
ส่วนหนู โกเกะ
จริงๆถ้าใครอยากรู้อะแม่งเจาะแค่เนี้ย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วนะ
ซากุระแน่เลยพี่โบพี่บอลอันนี้ดูทึม
ผมได้อันเนี้ยเอ้า
ไม่ <laughs> มึงมึงดูถูกหรือเปล่า
ๆพี่ปอน
มึงดูผิดหรือเปล่า
ของหนูเข้มขนาดนี้พี่ปอนเอาอะไรมา หรือว่ากูดูผิด ถูกแล้วเป็นโซโอ
เออ อ๋อผมได้ซากุระอ๋อเห็นข้างหลังตรงนี้สีดำๆอะไรคิดว่าอัน
เออ
อ๋อ
นี้แล้วมันมืดๆอ๋อนี่ผมได้ซากุระนะฮะเฮ้ยซากุระเท่ดีว่ะนี่
เออ
ส่วนอันนี้ก็คือพี่โซโอมีผ้าคาดตา
ผ้าคาดตาก็คือเหมือนเป็นอีก layer หนึ่งเลย
ใช่ใช่แต่ว่าพอพลิกผ้าคาดตาเนี่ย ตาไม่
ไม่มีตา
<laughs>
ไม่มีตา
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติป่ะคือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย
เออ
ของไอ้โจอะว่าเออไอ้โจก็ไม่มีตา
อ๋อ <laughs> แล้วในเรื่องคือเขาเคยเปิดตาป่ะ
<laughs> คือ ไม่ยังไม่เคยเปิด
ยังไม่เคยเปิดแต่คิดว่า
มันยังเป็นความลับอยู่
มีตาปกติคิดว่านะ
อืม
อ่านี่ไงก็เดี๋ยวคือคนทำอ่ะก็ยังไม่รู้ไง
เออ เขาคิดมาแล้วใช่ไหม
เออ ก็ให้ตาบอดแม่งไปเลยละกัน <laughs> อ่าเทียบสองตัวที่ตัว
<laughs>
Secret
ตัว secret คือด้านนี้
Secret ยิ้ม ธรรมดาไม่เห็นฟัน
อืม
ยิ้มแบบเท่ๆยิ้มแบบเท่
ส่วน ส่วนตัวปกติคือยิ้มอ้าปาก
คือถ้าเกิดว่าไปดูในเรื่องเนี่ยซูโอจะเป็นคนที่ปกติเนี่ยจะมี character ที่แบบว่ายิ้มแย้มร่าเริง เป็นคนแบบอัธยาศัยดีแต่ถ้าเกิดว่าเขาจริงจังขึ้นมา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เขาจะหน้านิ่ง นิดนึงจะดูจริงจัง
อืม
จะดูแบบขึงขังนิดนึง
อืม ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือน character หลักในเรื่องอยู่แล้วถูกป่ะที่แบบว่าทุกคนเห็น
อืม เห็นชัดเจนว่า อืมเขาปกติเขาจะร่าเริงนะ แล้วก็จะจริงจังเวลาแบบ
อ๋อก็เลยออกมาเป็น character ประมาณนี้
อืม ใช่ก็คือไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
อ๋อแล้วแล้วอย่างไอซากุระเนี่ยไอตัวที่เป็น
อืม
secret ก็คือเป็นยิ้มถูกปะ
อืม
เป็นเหมือนกันปะก็ปกติเป็นคน character แบบว่านิ่ง
เป็นคนตึงเครียดเป็นคนจริงจังนิดนึงเออ
ๆอ๋อ
จะเป็นคนแบบว่าความถูกต้องต้องมาก่อนเสมออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือเห็นเขายิ้มได้ยาก
อืม อืม
อ๋อเห็นยิ้มยาก
ใช่ เห็นแล้วยิ้มยากใช่
แต่ว่าพอเวลาเห็นยิ้มแล้ว แล้วคนอื่นล้อเขาเขาก็จะเขินนะ
ใช่เป็น
อ่า
คือถึงบอกว่าเป็นแมวไง
สายซึนสายซึน
คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ไม่เคยชินกับการที่แบบมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อะ
อ่า
พอได้รับคำชมหรือว่ามีคนมาทำดีด้วยหรือ
ก็จะทำตัวไม่ถูกวางตัวไม่เป็น
อะไรอย่างเงี้ยใช่จะวางตัวไม่ถูกก็เลยจะเขินขี้เขิน
อืม เชี่ย
อืม เหมือนแมวอืม
อ่าอ่าอ่าโอเค อุ้ย ใช้ได้ว่ะ
ใช่
นี่เปิดโลกเลยนะเนี่ยปกติแบบอยู่ในวงการของแบบของเล่นอย่างแบบอื่นหมดเลยอะเออ เอาจริงเพิ่งเพิ่งได้ลองเห็นอะไรแบบนี้ใกล้ๆ เพราะปกติเวลาเราไปเดินที่ไหนๆอะไรเงี้ย
อืม
คือเห็นคนห้อยแหละ อ่ะอย่างอย่างมั่วห้อย
อืม
ก็จะเห็นแล้วมูห้อย
อืม
แต่ก็ไม่ได้รู้สึก
อยากเห็นหมูห้อยตัวข้างหลังเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวใหญ่
<laughs> เออใช่ ตอนนั้นทำงานก็เห็นไอ้เนี่ยเห็นนั่งกอดเห็นนั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึก
ห้อยห้อยทันจิโร่ใช่ไหม
<laughs> คือตอนแรกตอนแรกไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร แต่เราแต่
เออ
เออ
คิดว่ามันเหมือนตุ๊กตาที่แบบว่า
มันเหมือนหมอนข้าง
เออใช่
ใช่
มันเหมือน
ใช่อะไร
แต่คือ
หมอนข้าง
ประมาณนั้น
ความจริงฟุวะอันนี้ก็เป็นฟุวะเหมือนกันแต่ว่ามีหลายขนาด
อ๋อ
เอออืม
อ๋อ
อ่ะ
อันนี้ อันเนี้ย อันเนี้ยฟูวะ อันนั้นฟูวะ
อ่าแล้วมีตัวกลางฟูอ่ะ <laughs> อ่ามี
อ๋อ มันมีมันมี
อะไรเนี่ย
มีตัวกลางอยู่
มันมีขนาดกลางด้วย
อันนี้ก็คือจะฟุวะเล็กๆอย่างเงี้ย
เออ อะไร
อย่างเงี้ย
อ๋อเออเพิ่งเพิ่งจะได้มาเห็นข้างแบบใกล้ๆอะไรอย่างงี้ก็แบบอ๋อโอเค
เออ ใช่
detail มาประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้อยากรู้ว่าปกติแล้วอ่ะเขาขายกล่องละเท่าไหร่อ่ะอย่างกล่อง
อืม
art toy หรือกล่องสุ่มอะไรพวกนี้มันจะสามร้อยขึ้นสี่ร้อยอะไรอย่างงี้ถูกป่ะ
อืม อืมอันนี้ก็คืออย่างตัวหนึ่งอ่ะมันตกตัวละสองประมาณสองร้อยห้าสิบสามร้อยเออถ้าสมมติว่ามีหก
อืม อืม
หกตัวเนี่ยประมาณพันห้าถึงสองพัน
อ่าโอเค
สองพันห้าประมาณเนี้ยไม่เกิน
ก็เหมือนก็คูณไปแหละคูณหกไป
อืมก็คือแล้วแต่ว่าในกล่องหนึ่งมีกี่ตัวด้วยใช่แต่ว่าอย่างตัวพิเศษเนี่ยที่เราซื้อเพิ่ม
อืมอืม
add เพิ่มเนี่ยอาจจะราคา up ประมาณถึงห้าร้อยบาทต่อตัวตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า อืม
อืมก็คือราคามันจะแบบประมาณเท่าหนึ่งของไอตัวปกติเกือบเท่าหนึ่ง
อ่า อ่า
อืม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่แต่ละร้านแหละที่เราไปนั่นได้
ใช่ว่าร้านรับพีอัพเท่าไหร่ด้วยอะไรเงี้ยใช่
อืมอืม อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะกับการมาแกะฟุวะครั้งแรก
อืม ใช่
ของผมด้วยของผมเลยเนี่ยเออครั้งแรกเลยก็รู้สึกว่าน้องๆแต่ละตัวก็ก็น่ารักเหมาะกับการห้อยกระเป๋า
อืม อืมราคามันก็ไม่ได้แรงมากสองร้อยห้าสิบสามร้อยอะไรเงี้ย
อืม เอา เอาไปห้อยกุญแจรถได้อะไรเงี้ยไม่หายกุญแจสตูไม่หายนะดิวห้อยๆเนี่ย
อืม ราคาถูกกว่าป๊อปมาร์ทอีกเออ
รอบก่อนยังหายอยู่เลย
เออเออใช่โอเคก็ประมาณนี้ครับกับการแกะฟุวะในคอลเลกชัน
อืม
Wind Breaker
ใช่
ชื่อภาษาไทยชื่อว่า
นักเลงลมที่คนส่วนมากเกลียด
นักลิงลม
อืม นักเลงเนี่ยอย่างเงี้ยนักเลงอย่างเงี้ยนักเลง
อ๋อนักเลงลมนักเลง
เราอะนักเลง
เออ หนูว่านักเลง <laughs> ใช่
อ๋อคือคงคือยังไม่มีชื่อ Official ภาษาไทยถูกป่ะตอนนี้
เขาเหมือนยังไม่มีภาคไทยมั้ง
คิดว่ายังไม่มีนะ
อืม
ก็เลยก็เลยยังไม่ได้มี
เออ
ก็เลยแปลตรงตัวว่า Wind
official ภาษาไทย
ใช่
Breaker
เนี่ยอะรู้ขนาดเนี้ยเห็นขนาดนี้แล้วเย็นนี้จะกลับไปดูได้ยัง
ก็คิดว่าจะลองดูดูแหละ อืม แต่ตอนนี้ขอขอเก็บวันพีซให้ครบก่อน โอเค ก็ประมาณนี้ครับที่เราจะมาแกะกันนะฮะ
อืม
ยังไงก็ฝากกดไลค์
ใช่
กดแชร์ กด Subscribe ช่องสุขุมมิตรด้วยนะครับผม อ่า ก็ถ้าใครอยากเห็นเราแกะ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องฟูวานะ เป็นอาร์ตทอยหรือกล่องสุ่มอะไรอื่นๆ
ใช่
ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
อืม
ถ้าอยากเห็นก็คอมเมนต์มานะ
ใช่ใช่ไว้อืม
ฮะ วันนี้ก็เท่านี้ครับ ไปละ บ๊ายบาย
เย่